เจอแต่ ไม่รู้จักพี่เป็นยังไง
เห็ดขาวๆเหลืองๆอะนะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนู๋กัสนะคะ วันนี้พาทุกคนมากินแกงเห็ดระโงกกันนะคะ ที่ทำเอง อร่อยเองเป็นคนแกงนะคะ ใส่ผักติ้ว ใส่ใบแมงลักนะคะ หอมมาก มาลงมือทานด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีแจ่ว แล้วก็กระเจี๊ยบอยู่ข้างๆนะคะอืม
อืมอร่อย
อร่อย เปรี้ยวใบ เปรี้ยวใบอะไรนะ ใบ
สวัสดีค่ะแม่โกศล
ใบผักติ้วอร่อยอยู่นะเนี่ยชิม
ยันนอกอยู่กลางอากาศเด้อโทรศัพท์ก้อย
ปลาพริก
อืม
อืมอืมเม็ดเดียวรู้เรื่อง
ดีไหม
แซ่บพอเอาอันนี้สิมา
แซ่บอยู่สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะหมอเสื้อลายบ่แกงเห็ดทุกคนแกงเห็ด
ปลาอินทรีแกงเห็ดระโงกนะคะพี่ๆทุกคนกินด้วยกันนะคะน้ำมันมันปลาเค็มบอก
ทักแล้วอย่าถาม สวัสดีค่ะน้องทำเอง สวัสดีค่ะบ่าวเสือลาย สวัสดีค่ะจากทักแล้วอย่าถามครับ
เสียงมันเริ่มพอแล้วนะ อืม เปรี้ยวผักติ้วแล้วก็หอมกลิ่นแมงลักเนาะอืม อร่อย เข้ากันคักมีแจ่วเนาะ
นั่นแหละเนาะ กูกล้าทักไม่แหละ เขาทำเองจอดฟัง ไปด้วยทานข้าวไปด้วยนะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เรื่องเผ็ดน่ะ เอาไปด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ เนาะทักแล้วไปกล้าถาม เขาตั้งเขาจะตั้งชื่ออะไรแล้วกัน อืมครับ อืม เอาแล้ว โดนมาพริกแล้ว ถ้าไม่เทพริกออกนี่จะขนาดไหนเนี่ย แซ่บ ถ้าตัดสินใจ แกงเลยมากินกินไม่ได้เลยทุกคน
แม่
พริกแบบ แดงเลย แกงอะไรคะแกงเห็ดระโงกค่ะ คนคนลาวเขาเรียกเห็ดระโงกแต่ว่าคนภาคกลางเรียกเห็ดอะไรไม่รู้
เปิดคือกันเนาะ
หืม
เปิดคือกัน ใครบอกอยู่หาลาม ดูสิพี่พี่ คุณตุนอ่ะ บอกเลยไปเถอะ ปลาอินทรีสดนะคะ ทอด อันนี้ สดๆแล้วก็ทอด อร่อย อิ่มแล้วค่ะพี่ๆข้าวหมดแล้ว คลิปนี้หนูต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ